คุณผู้ชมคะจากกรณีของเบบีสุพรรณีน้อยโนนทองนะคะอดีตมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ปี 2026 ที่ถูกปลดฟ้าผ่าค่ะเซ่นคลิปฉาวทั้งที่เพิ่งคว้ามงกุฎได้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ได้มีการออกมาอัดคลิปชี้แจงทั้งน้ำตาค่ะยอมรับนะคะว่าถ่ายภาพนูดจริงแต่ทำเพื่อครอบครัวนั่นเองคุณผู้ชมพร้อมกับขอโอกาสจากสังคมนะคะและล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของกชเบลแล้วก็มิเชลเบอร์แมนนะคะนางงามรุ่นพี่ค่ะคุณผู้ชมคะได้มีการให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนถึงประเด็นของเบบีสุพรรณีนะคะซึ่งพี่ๆสื่อเองคุณผู้ชมก็ได้ถามค่ะว่าเรื่องเบบีเนี่ยคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างทางด้านของกชเบลนะคะก็ได้ตอบค่ะว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยถ้าเบลเป็นน้องเบบีเนี่ยอยากให้น้องรีบให้โอกาสตัวเองก่อนที่จะขอโอกาสจากใครนะคะอย่าไปคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดีมองว่าแต่ละคนเนี่ยมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมีสิ่งที่จำเป็นเราเลือกที่จะทำแล้วเบลเชื่อว่ามันย่อมดีเสมอนะคะซึ่งทางด้านของมิเชลเนี่ยก็ตอบค่ะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีผลที่ตามมาต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่เป็นที่ยอมรับเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายซึ่งมิสแกรนด์ของเราเนี่ยมีกฎกติกาชัดว่าต้องทำสิ่งที่ถูกกฎหมายและไม่เสื่อมเสียต่อสังคมตรงนี้เนี่ยเป็นคุณค่าหลักขององค์กรที่เราเนี่ยอยากจะส่งต่อสิ่งนี้ต่อสังคมฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตรงบริบทแต่ part ของการทำงานมองว่าโอกาสมันมีอยู่ทุกที่การที่เราเนี่ยหาโอกาสในชีวิตมันมีมากกว่านั้น OnlyFans ก็ดีค่ะก็อาจจะต้องไปทำอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะซึ่งทางด้านของพี่ๆนักข่าวก็ถามต่อค่ะว่าในฐานะนางงามเนี่ยเราก็ต้องเป็นบุคคลสาธารณะเป็นตัวอย่างของคนในสังคมนะคะซึ่งทางด้านของมิเชลก็ตอบค่ะว่าการเป็นนางงามเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราสวยแล้วมันจบการเป็นนางงามเราต้องทำอะไรสู่สังคมด้วยการเป็นภาพลักษณ์การเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไปตรงนี้เนี่ยพอยหลักของการเป็นมิสแกรนด์ด้วยนะคะซึ่งพี่ๆนักข่าวก็ถามค่ะว่าถ้าน้องเขาเนี่ยมาประกวดมันจะมีผลต่อองค์กรนะคะกับสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตไหมกชเบลก็ตอบค่ะว่าคิดว่าก็น่าจะไม่พ้นมือพี่ๆชาวเน็ตอย่างที่น้องเนี่ยเพิ่งมงมาก็น่าจะเป็นบทเรียนของตัวจังหวัดด้วยอาจจะต้องฝากเข้มงวดนิดนึงเขาอาจจะมีการให้ทีมงานเช็คแล้วแหละสำหรับเบื้องหลังของผู้เข้าประกวดในแต่ละคนแต่ละจังหวัดอะไรบางอย่างอาจจะค้นไปลึกแล้วก็ยังไม่เจออาจจะฝากถึงในรอบต่อๆไปก็อาจจะต้องตรวจเช็คให้มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งทางด้านของพี่นักข่าวค่ะก็ถามต่อค่ะว่าเขาทำเพื่อเลี้ยงชีวิตแม่ป่วยมองเรื่องนี้ยังไงทางด้านของกชเบลนะคะก็ตอบค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะและสิ่งที่เราเลือกทำแล้วมันต้องมีผลที่ตามมาอย่าไปโทษตัวเองอย่าไปมองว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันไร้ค่าหรือมันจะไม่ได้รับโอกาสจากสังคมอย่าลืมว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายใครเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยซ้ำนะคะซึ่งสำหรับเบลเนี่ยเป็นการมอบความสุขให้กับคนดูด้วยซ้ำแต่ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เรากำลังจะมองหา หรือต้องการเติบโตในเส้นทางใหม่ที่น้องเลือกเดิน มันดันเป็นบริบทของคำว่านางงาม ต้องยอมรับว่าคำว่านางงามเนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน จะต้องพูดแล้วสามารถมีอิทธิพลต่อคนหมู่มากให้ได้ ก็ต้องพูดตรงๆว่า story background ที่ค่อนข้างขาวสะอาดที่สุด ต้องมีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษาอย่างดีที่สุดนั่นเองคุณผู้ชม โดยงานนี้พี่ๆนะคะก็ถามต่อค่ะว่าตอนกรอกใบสมัครเนี่ยมันมีกฎมีข้อห้ามทำอาชีพนี้ไหมนะคะ ทางด้านของมิเชลก็ตอบค่ะว่ามีค่ะ มีตั้งแต่สัญญาจังหวัดมาแล้ว ว่าเราเนี่ยต้องมีพฤติกรรมอันเหมาะสมไม่ผ่านการสมรสนะคะ ซึ่งจะมีกฎกติกาของแต่ละจังหวัด และกฎกติกาจะแยกออกจากกฎกติการะดับประเทศ ก็เหมือนเป็นสิทธิ์ของจังหวัดว่าจะเลือกใครมงลงมานะคะ แล้วส่งต่อที่องค์กรแกรนด์ใหญ่ อาจจะมีการซักว่ามันผิดกฎผิดกติกานะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คืออีกหนึ่งมุมนะคะ จากพี่ๆเวทีมิสแกรนด์นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมอย่างทางด้านของกชเบลสรานรัตน์แล้วก็มิเชลเบอร์แมนนะคะ ที่ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวของเบบีสุพรรณีน้อยนวลทองนั่นเองค่ะ